Oh, good lion.
กูก้ามองไม่เห็น
Wow, Cougar, can you see that?
ก็เห็น lion
Bye bye Cougar, bye bye zebra ครับ โอเค bye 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 bye.
Rhino.
Right, no.
Right.
Emu.
อีมู
Emu ชัดเลย
สวัสดีครับ วันนี้จะพาทุกคนไปเที่ยว Safari park จังหวัดกรุงเทพมหานครกันนะครับ โดยเราจะมีน้องคูก้าหลานของผมเองเป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้นะครับ
โอ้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  มีเด็กตื่นเต้นครับ มีเด็กตื่นเต้นนะครับ เขาให้ดูจากบนรถนะคะ โอ้
สำหรับโซน Safari park จะเป็นการขับรถเพื่อชมสัตว์ชนิดต่างๆ โดยห้ามเปิดประตูหรือว่ารถกระจกลงนะครับ ตลอดทางเราก็จะได้เจอกับสัตว์มากมายหลายชนิดเลยนะครับ ทั้งนกม้าลายยีราฟเสือสิงโต หรือแม้กระทั่งหมีเนี่ยก็ที่นี่ก็คือมีให้เราขับรถชมได้หมดเลยนะครับ
What's that Cougar? What's that? โอเค bye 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 zebra อ่ะ bye bye Cougar, bye bye zebra ครับ โอเค bye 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 bye
มีว่ายด้วย
bye bye ต้องสวัสดีด้วย โอ้ Cougar see the giraffe. Wow, wow, the giraffe is over there. โอ้ยตรงไกลๆเลยครับกูก็ยังเห็นนะคะ
ระหว่างที่เราขับรถก็จะมีน้องๆสัตว์เดินไปมาอยู่ทั่วถนนเลยนะครับ ก็ระมัดระวังอย่าไปชนน้องเขานะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเรามีสัตว์ชนิดไหนที่เราไม่รู้จักเนี่ยก็จะมีป้ายบอกอยู่นะครับ ข้างทางมีทั้งภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษให้เราดูได้นะครับ
<laughs> Huh? What that?
How many birds are there?
ต้นไม้เต็มเลย
It's bigger than you.
This. Wow, Google, look at this bird. Oh.
We almost there. Oh, zebra, zebra.
Zebra. ว้าว คือก็ชอบมากเลยครับ zebra คือก็ love the zebra. What's that? That's a rhino.
ที่บ้า
Oh, zebra.
It's a rhinoceros. Rhino. Right? No. Ah, okay. Rhino.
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 Right.
เดี๋ยวส่งไปให้อากงดู
อากง
Giraffe. Huh?
ที่บ้า
Oh, there's one. Another one. Is that the long neck there is G. Yeah, hello. What's that? Ah, what's that?
Huh? Giraffe.
ก็ต้องบอกเลยว่าถ้าบ้านไหนมีเด็กๆนะครับพามาที่นี่เนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับน่าจะถูกใจกันทุกคนดูจากน้องคูก้าคือทั้งตื่นเต้นแล้วก็ดีดาเป็นพิเศษเลยนะครับวันนี้ตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ
Ooh, there's a camel. ไหนอ๋อ
Deer
Deer.
is a type of deer. It's antelope. Antelope.
ไหน deer. Look at the deer. Come on, come on. A deer on the momo.
Hmm.
Ooh, God, what is this?
เขาใหญ่เลย
God, what is this? Huh? Deer.
Deer.
Can you see? Yes.
Oh.
Is it this? Is this a buffalo? Oh, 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 oh. Oh, oh, Cougar, look at this.
Lion นี่ กูก้ามองไม่ เห็น lion อ่ะ
Oh, good lion.
กูก้ามองไม่เห็นกูก้ามองข้างบน
Wow, Cougar, can you see that?
เ ห็นยังกูก้าเห็น lion ไหม
Can you point the lion?
กูก้า มองข้างบน
Can you see the lion?
มองไม่เห็น
Can you see the lion?
ไหน lion
Can you point the lion? Yes, we see the lion. What is this?
Tiger.
Can you point the tiger? Can you point the tiger? Come on, can you find the tiger? Can you point the tiger? Yes.
ก็สำหรับบริเวณที่มีเสือกับสิงโตที่เรากำลังเห็นเหมือนเดินไปมาอย่างมีอิสระตรงนี้นะครับก่อนที่เราจะขับรถเข้ามาเขาก็จะมีแบ่งเป็นพื้นที่เอาไว้ชัดเจนนะครับโดยที่มีรั้วกั้นเอาไว้ไม่ให้แบบสัตว์ที่เป็นผู้ล่ากับสัตว์ที่เป็นเหยื่อเนี่ยมาอยู่ด้วยกันนะครับ
Emu.
Emu.
Emu. Buffalo.
<laughs> Emu ชัดเลย
Emu. Emu.
Emu คือไง emu. Yes, emu. <laughs> Emu.
Emu. Look at look.
Cougar.
Look I say bear.
นอกจากโซนของ Safari Park ที่เรากำลังขับรถชมอยู่นะตอนนี้นะครับใน Safari World เนี่ยยังมีอีกโซนหนึ่งชื่อว่า Marine Park นะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะพาไปชมกันใน episode ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้เราก็จะจากกันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย